ทั้งตรวจคนเข้าเมืองบุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีนเทาหลอกเทรดหุ้นร่วมลงทุน ตุ๋นเหยื่อเพื่อนร่วมชาติคาบ้านคฤหาสน์หรูที่ชลบุรี หัวหน้าแก๊งอ้างว่าเพิ่งเริ่มงานนี้ได้แค่ 3 วัน แล้วก็ใช้วีซ่านักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยครับ พลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พร้อมด้วยกำลังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองปรือนำหมายค้นศาลจังหวัดพัทยาร่วมกันปิดล้อมเข้าตรวจสอบบ้านหรูหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านยายมุกหมู่ 6 ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี จากการตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าวซึ่งเป็นคฤหาสน์สุดหรู 2 ชั้นบนเนื้อที่กว่า 5 ไร่มีรั้วรอบขอบชิดที่ห้องทำงานติดกับสระน้ำพบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีน 15 คนนั่งเรียงรายกันอยู่หน้าคอมพิวเตอร์กำลังก้มหน้าแชทพูดคุยหลอกเพื่อนร่วมชาติเหยื่อชาวจีนบนหน้าจอคอมพบกราฟตารางหุ้นตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มสามารถตรวจยึดคอมพิวเตอร์ได้ 18 เครื่องโทรศัพท์มือถือ 90 เครื่องบัญชีรายชื่อลูกค้ากว่า 1,000 รายโดยมีนายฮูซินอายุ 40 ปีเป็นชาวจีนรับว่าเป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ทางด้านของพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่ากลุ่มคนจีนกลุ่มนี้เข้ามาเช่าบ้านสุดหรูเดือนละ 150,000 บาทในพื้นที่ของตำบลโป่งอำเภอบางละมุงก็คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีพฤติการชักชวนผู้เสียหายร่วมลงทุนเล่นหุ้นซึ่งจะมีการแบ่งเป็น 3 หน้าที่หน้าที่แรกจะเป็นการโทรศัพท์ไปหาผู้เสียหายคนจีนซึ่งจะมีกลุ่มเครือข่ายที่ทำหน้าที่ในการโทรศัพท์ซึ่งการโทรศัพท์นั้นจะชักชวนให้ทำการ add แอปพลิเคชันทาง WeChat เพื่อคุยกันแล้วก็จะแนะนำหุ้น ชักชวนเข้ามาสู่กลุ่มแอปพลิเคชัน Work Plus ซึ่งในกลุ่มนั้นจะมีแอดมินเป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งนี้ทำหน้าที่แนะนำการลงทุนหุ้น ส่งข้อความชักชวนแต่ละวันและข้อความที่มีการแนะนำหุ้นให้กับผู้เสียหายแล้วติดตั้งแอปพลิเคชันสอนการเล่นหุ้นมีอาจารย์มีโค้ชซึ่งเป็นขบวนการเดียวกันทั้งนั้นโดยในช่วงแรกจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้เสียหายโดยจะได้รับรางวัลจริงๆแล้วหลังจากนั้นเมื่อเชื่อถือแล้วก็จะลงทุนมาเพิ่มอีกแล้วจะหลอกเอาเงินครับนี่เป็นที่มาของการสืบสวนแล้วเข้าจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีนเทาวันนี้นะฮะ
สิ่งที่เราพบมันจะเป็นเรื่องการวิเคราะห์หุ้นนะครับที่เราเห็นจากหน้าจอเป็นการวิเคราะห์หุ้นที่มีการเอา ข้อมูลของการเล่นหุ้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในนั้นซึ่งเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับในเบื้องต้นเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราที่พูดจีนแล้วอ่านจีนได้มาด้วยแล้วก็ในการตรวจสอบเบื้องต้นเป็นแบบนี้วิธีการในการดำเนินการเนี่ยก็เท่าที่เราได้ใช้เวลาในเวลาไม่ถึงชั่วโมงในการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าเป็นลักษณะของการเอา กราฟหุ้นมาแล้วก็มีการหลอกให้ลงทุน ในการลงทุนนั้นมันก็จะมีการหลอกลวงในช่วงหลังในการดึง บุคคลที่มีความเชื่อเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่ม WeChat กลุ่มหนึ่งนะครับ ในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการในการหลอกและกระบวนการในการโอนเงินซึ่งทั้งหมดคงจะต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
มูลค่าความเสียหายประมาณเท่าไหร่
โอ้อันนี้ก็คงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราพบรายชื่อผู้
ส่วนทางด้านของนายฮูซินที่สมอ้างว่าเป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับบอกว่าเพิ่งเข้ามาทำที่นี่ได้แค่ 3 วันเท่านั้น ส่วนยอดเงินหมุนเวียนตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่นะครับก็คาดการณ์ว่าถ้าเป็นเงินบาทก็คงหลัก 10 ล้านหรือ100 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งชาวจีนที่ถูกจับกุมได้ทั้งหมดวันนี้ตรวจสอบว่าเดินทางเข้ามาด้วยวีซ่านักท่องเที่ยว อย่างไรก็ดีครับตำรวจจะเร่งสืบสวนขยายผลเครือข่ายนี้ต่อไปครับ
3号来的，
เขาบอกเพิ่งมาวันที่3ครับ
3 号，
วันที่ 3
ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหน
8月3号，
以前在哪里
在迪拜，
在ดูไบครับ
ดูไบ
迪拜，主要是就是让他们看老师的实力这些。
เขาบอกว่าอันนี้ครับจะเป็นข้อมูลที่อีกทีมหนึ่งนะครับที่อยู่ในประเทศจีนนะครับมีการส่งมาให้เขาซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวผู้เสียหายครับหลังจากนั้นพอได้แล้วครับเขาจะมีการใช้สคริปต์พวกนี้ครับก็คือขั้นตอนแรกเขาจะมีการโทรศัพท์หาผู้เสียหายเพื่อให้ add เข้าในกลุ่ม WeChat หลังจากเข้ากลุ่ม WeChat เสร็จแล้วครับก็จะมีการให้ผู้เสียหาย add เข้าในกลุ่มของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Work Plus ซึ่ง Work Plus เนี่ยเขาก็จะเป็นในนี้หมดเลยครับซึ่งพอเป็น Work Plus เนี่ยครับก็จะมีการส่งสคริปต์ที่มีการเขียนสคริปต์ขึ้นมาแล้วนะครับเช่นว่าวันนี้หุ้นเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับหุ้นตัวไหนดีแล้วก็จะมีการแนะนำเกี่ยวเปอร์เซ็นต์ขึ้นลงของหุ้นในแต่ละวันเพื่อเป็นการเริ่มหลอกผู้เสียหายไปเรื่อยๆ